ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ธาตุแท้มาหมด ไม่น่าล่ะ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมใครบางคนแสดงธาตุแท้ออกมานะผมนะผมออกมาหมดเลยนะผมไม่น่าล่ะ นะผมมีคนเข้ามาบอกกล่าวเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของคุณคุณควรที่จะต้องรับฟัง นะอย่าปิดกั้นเด็ดขาดอย่ามั่นใจว่าคนคนไหนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับท่าน ด้วยบุญกุศลวาสนาพ้นวันที่ ยี่สิบสี่ คุณจะได้เจอธาตุแท้ที่แท้จริงของใครบางคน ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ก็แปลว่าในโชคชะตานี้ คุณจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะผมท่านจะได้รับความตั้งมั่นได้เกียรติยศชื่อเสียง ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ดวงชะตานี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มไม่นานไม่ช้าจะเป็นเศรษฐี แต่ใครบางคนจะแสดงธาตุแท้ออกมาเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี เข้ามาเลียนแบบก๊อปปี้ เข้ามาทำให้เหมือนท่านทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมท่านอยากใส่เสื้อผ้าแบบไหนสีอะไรเหมือนกันหมด นะผมมันเป็นอะไรกันนักกันหนา นะผมหรือว่าจะเคลมทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมเคลมทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่คนไทยเราขี้ลืม ด้วยบุญกุศลวาสนาเดอะเมจิกเที่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าว อัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านจะได้การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตา อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายเพราะฉะนั้นใครบางคน นะครับแสดงธาตุแท้มาบางทีท่านอาจจะต้องเงียบด้วยซ้ำทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่สนใจใดทั้งสิ้นกลับกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเดอะซันมันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอย่าซื้อให้เขาเห็นแล้วกัน ครับผมการปกปิดซ่อนเร้นทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นตกตำแหน่งเทมเรน จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีได้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด และเจ้ากรรมนายเวรจะเข้ามารุมเร้าพอจะได้ดีทีไรก็ล่วงทุกที นะผมเพราะฉะนั้นอย่าพูดเยอะครับ นะผมท่านลองสังเกตดูนะผมใครบางคนเนี่ยถูกเก้างวดติดเลยนะ ครับเลขเสี่ยงนำโชคเนี่ยเก้างวดติดเขาไม่บอกใครนะเขาไม่พูดเยอะนะเพราะว่าอะไรเขากลัวเจ้ากรรมนายเวรจะรู้ เขากลัวมารมาผจญ มารมาปิดกั้น นะผมเพราะฉะนั้นท่านจะต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่างโลกนี้มันโหดร้ายเนี่ยท่านก็ต้องอดทนอดกลั้นเพียงแค่คำพูดของท่านอดทนไม่ได้หรือยังไง เพราะฉะนั้นอย่าพูดเยอะอย่าดีใจเกินหน้าเกินตานะปีศาจหมู่มารมันเยอะ สองถ้วยทองโอกาสถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ดวงชะตานี้ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นธาตุแท้ของใครบางคนจะมาหมดในช่วงนี้ นะผมไม่น่าล่ะ นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังราศีเมษจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีเมษกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็มีโอกาสซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ คล้ายการเดินทางบนถนนที่มีทั้งทางเรียบและทางครุขระ บางวันคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งเร็วได้อย่างมั่นใจ แต่บางวันก็ต้องชะลอเพื่อหลบหลีกหลุมบ่อและสิ่งกีดขวาง ความแข็งแกร่งและความตั้งใจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย การงาน ในด้านการงาน เดือนนี้เหมือนคุณอยู่บนเวทีใหญ่ที่ต้องแสดงความสามารถให้เต็มที่ คุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือโปรเจกต์ใหม่ที่มีความกดดันสูง เช่น งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ร่วมกับความรอบคอบ หรืองานที่ต้องทำให้เสร็จในเวลาจำกัด แต่ข่าวดีคือ พลังขับเคลื่อนของคุณในเดือนนี้อยู่ในระดับสูงมาก ทำให้สามารถดึงศักยภาพออกมาใช้ได้เต็มที่ สำหรับคนทำงานประจำ คุณอาจถูกจับตามองจากผู้บังคับบัญชา ทั้งในแง่บวกและในแง่ที่ต้องระวัง ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจถูกขยายใหญ่ แต่หากทำผลงานได้ดี คุณจะได้เครดิตและความไว้วางใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในฝ่ายการตลาด อาจมีโอกาสรับผิดชอบแคมเปญใหญ่ที่เป็นจุดเปลี่ยนของทีม ซึ่งถ้าทำสำเร็จจะเปิดประตูไปสู่การเลื่อนตำแหน่งในอนาคต ส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระ เดือนนี้เป็นเวลาที่ควรเร่งสร้างเครือข่าย และขยายช่องทางรายได้ อาจมีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อเข้ามาแบบไม่คาดคิด หรือมีคนชวนร่วมลงทุนในโครงการใหม่ที่มีแนวโน้มดี แต่ก่อนตอบรับต้องตรวจสอบให้รอบคอบ อย่าตัดสินใจเพราะความตื่นเต้นเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้คือความใจร้อนและการตัดสินใจโดยไม่ไตร่ตรอง เช่น รีบตอบตกลงงานที่ไม่เหมาะสมกับความสามารถ หรือทรัพยากรที่มีอยู่ จนอาจทำให้รับภาระเกินตัว ควรตั้งเป้าหมายให้ชัด และค่อยๆก้าวอย่างมีแผน การเงิน ด้านการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงที่เงินหมุนเวียนเร็ว รายรับอาจเข้ามาหลายทาง แต่รายจ่ายก็สูงตามไปด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการลงทุนในอนาคต เช่น ค่าคอร์สเรียนเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาทักษะ ค่าซ่อมแซมหรือปรับปรุงอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการทำงาน หรือค่าใช้จ่ายเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือในสายงาน สำหรับคนทำงานประจำจะมีโอกาสได้เงินพิเศษจากการทำงานเสริม หรือจากผลงานที่สำเร็จเร็วกว่ากำหนด เช่น โบนัสพิเศษ หรือค่าคอมมิชชั่นจากยอดขาย ตัวอย่างเช่น หากคนทำงานขายอสังหาริมทรัพย์ อาจปิดการขายโครงการใหญ่ได้ในเดือนนี้ทำให้มีรายรับเพิ่มขึ้นกว่าที่คาด ส่วนคนทำธุรกิจหรือค้าขาย เดือนนี้ควรจับตาสภาพตลาดให้ดี เพราะแม้จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น แต่การแข่งขันก็รุนแรง อาจต้องใช้เงินลงทุนเพื่อปรับปรุงสินค้า บริการหรือการตลาด ถ้าวางแผนดีจะทำให้ยอดขายเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ควรระวังคือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะความอยากได้ ไม่ใช่ความจำเป็น เช่น เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือแกดเจ็ตใหม่ ควรกันเงินสำรองไว้เพื่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่น ค่ารักษาพยาบาล หรือปัญหาทางธุรกิจที่ไม่คาดคิด ความรัก คนโสด เดือนนี้มีโอกาสพบคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแบบทันตันตัว บางคนอาจเจอผ่านการทำงาน หรือกิจกรรมที่ต้องร่วมมือกัน เช่น เข้าร่วมเวิร์กช็อป หรือโปรเจกต์กลุ่มที่ต้องใช้เวลาร่วมกันหลายวัน คนคนนี้อาจมีบุคลิกมั่นใจและตรงไปตรงมา คล้ายกับคุณทำให้รู้สึกเหมือนคุยกันเข้าใจได้รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ในช่วงแรกอาจเป็นแบบลองผิดลองถูก คุณอาจรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็ยังลังเลว่าจะเดินหน้าต่อหรือถอยห่าง เพราะต่างฝ่ายต่างมีความคิดเป็นของตัวเองชัดเจน เช่น คุณอาจถูกชวนไปทานข้าว หรือทำกิจกรรมกันบ่อย แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าความตั้งใจของอีกฝ่ายจริงจังแค่ไหน ควรให้เวลาทำความรู้จักและสังเกตพฤติกรรมมากกว่าฟังคำพูดเพียงอย่างเดียว คนมีคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์มีทั้งช่วงหวาน และช่วงที่ต้องปรับตัว อาจเกิดจากภาระงานหรือความกดดันทางการเงิน ที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างเครียด บางครั้งอาจมีการโต้เถียงกันในเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลจะสามารถผ่านพ้นไปได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจมีงานด่วนที่ต้องทำจนไม่มีเวลาเจอกันทำให้คู่รู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับงานมากเกินไป ในขณะที่คุณมองว่าเป็นการสร้างอนาคต ซึ่งถ้าทั้งสองฝ่ายยอมเปิดใจและอธิบายจะสามารถหาวิธีจัดเวลาให้สมดุลมากขึ้น เดือนนี้ยังเหมาะกับการทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำร่วมกัน เช่น วางแผนทริปสั้นๆ ในวันหยุด หรือทำโครงการเล็กๆ ที่ช่วยให้บ้านน่าอยู่ขึ้น การทำสิ่งเหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ และทำให้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น สรุปภาพรวม เดือนนี้ของชาวราศีเมษคือช่วงเวลาที่ต้องใช้ทั้งความมุ่งมั่น และความยืดหยุ่นควบคู่กันไป ด้านการงานมีโอกาสเติบโต แต่ต้องระวังความใจร้อน ด้านการเงินมีรายได้เพิ่ม แต่รายจ่ายก็สูง จึงต้องวางแผนรอบคอบ ด้านความรักมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ แต่ต้องใช้การสื่อสารและความเข้าใจเป็นตัวเชื่อม ถ้าจะเปรียบเดือนนี้กับภาพหนึ่งภาพ ก็คือการเดินทางบนเส้นทางที่มีทั้งแสงแดดและร่มเงา บางช่วงต้องเร่งก้าว บางช่วงต้องหยุดพักเพื่อมองรอบตัว แต่ถ้าคุณก้าวไปด้วยหัวใจที่มั่นคง คุณจะพบว่าทุกอุปสรรคคือบันไดที่พาคุณขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่าเดิม
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเหมือนบททดสอบสำคัญของชาวราศีเมษที่จะวัดทั้งความอดทน ความมุ่งมั่น และความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เหมือนคุณกำลังอยู่บนถนนสายยาว ที่มีทั้งช่วงราบเรียบให้วิ่งเร็ว และช่วงคดเคี้ยวที่ต้องชะลอและใช้ความระมัดระวัง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณรักษาสมดุลระหว่างการเดินหน้าอย่างมั่นใจ กับการหยุดเพื่อคิดอย่างรอบคอบ ด้านการงาน ด้านการงาน เดือนนี้เหมือนคุณถูกดันขึ้นเวทีที่มีแสงสปอตไลท์ส่องตรงมา ต้องแสดงฝีมือให้ทุกคนเห็น อาจมีโปรเจกต์ใหญ่ งานด่วน หรือภารกิจพิเศษที่ต้องใช้ทั้งทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คนราศีเมษมักไม่กลัวความท้าทาย แต่ในเดือนนี้ความใจร้อนหรือการเร่งรีบเกินไป อาจกลายเป็นจุดอ่อน ดังนั้นการวางแผนล่วงหน้า และจัดลำดับความสำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก คนทำงานประจำ เดือนนี้คุณอาจได้รับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์สำคัญ เช่น การนำเสนอแผนต่อผู้บริหาร หรือการเป็นหัวหน้าทีมในงานที่ต้องแข่งขันกับเวลา ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในสายโฆษณา อาจต้องนำทีมวาง strategy ให้ทันก่อนดีลใหญ่จะปิด หรือถ้าอยู่ในสายบัญชี อาจต้องรับผิดชอบการตรวจสอบเอกสารทางการเงินที่มีรายละเอียดซับซ้อนมาก ข่าวดีคือ หากคุณทำสำเร็จจะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้โบนัสพิเศษ แต่ก็ต้องระวังอย่าผลักดันตัวเองจนเหนื่อยล้าเกินไป คนทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระ เดือนนี้มีโอกาสขยายตลาดหรือเพิ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ บางคนอาจได้รับข้อเสนอจากพาร์ทเนอร์ต่างประเทศ หรือได้รับคำชวนร่วมลงทุนในโครงการที่น่าสนใจ เช่น การเปิดร้านสาขาใหม่ หรือเพิ่มลายสินค้า อย่างไรก็ตาม อย่ารีบตัดสินใจเพราะความตื่นเต้น ควรศึกษาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาด คู่แข่ง และต้นทุนก่อน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายสินค้าออนไลน์ อาจมีลูกค้ารายใหญ่เสนอให้คุณผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์เขา ซึ่งฟังดูดี แต่หากสัญญาไม่เอื้อประโยชน์ อาจทำให้กำไรลดลงมากในระยะยาว สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้ คือความคาดหวังสูงจากคนรอบตัว บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่ากำลังถูกจับตามองทุกการเคลื่อนไหว แม้ข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจถูกขยายใหญ่ แต่หากใช้วิธีรับมือด้วยความสุขุม จะสามารถเปลี่ยนแรงกดดันเป็นแรงผลักดันได้ ด้านการเงิน เดือนนี้การเงินของชาวราศีเมษมีลักษณะหมุนเวียนเร็ว รายรับและรายจ่ายเข้าออกต่อเนื่อง แต่หากวางแผนดีจะสามารถเก็บออมได้มากขึ้น รายรับ คุณอาจมีรายได้จากหลายแหล่ง เช่น งานหลัก งานเสริม หรือการลงทุนระยะสั้น บางคนอาจได้เงินพิเศษจากการปิดยอดสำเร็จ หรือจากการขายสินทรัพย์ที่ถือไว้นานแล้ว ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานขาย อาจปิดการขายโครงการใหญ่ได้ ทำให้ได้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่าปกติ หรือถ้าคุณทำธุรกิจ อาจได้กำไรพิเศษจากทำโปรโมชั่นที่โดนใจลูกค้า รายจ่าย แม้รายได้จะเพิ่มขึ้น แต่รายจ่ายก็สูงตาม โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเพื่อการลงทุนในอนาคต เช่น ค่าคอร์สเรียนเพื่อพัฒนาทักษะ ค่าปรับปรุงร้านหรือออฟฟิศ หรือการซื้ออุปกรณ์ใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่มีประโยชน์ระยะยาว แต่ต้องควบคุมไม่ให้เกินงบ สิ่งที่ต้องระวังคือ การใช้จ่ายเพื่อความพอใจชั่วคราว เช่น ซื้อของแบรนด์เนมใหม่เพราะเห็นเพื่อนใช้ หรือสั่งอุปกรณ์ราคาแพงทั้งที่ยังไม่ได้ใช้ของเก่าเต็มประสิทธิภาพ ควรแบ่งงบชัดเจนระหว่างความจำเป็นและความต้องการ คำแนะนำทางการเงิน การเงินสำรองอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประจำเดือน เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่น ปัญหาสุขภาพ หรือการลงทุนที่จำเป็นจริงๆ หากทำได้ คุณจะรู้สึกมั่นคงและไม่กังวลมากเกินไปเมื่อเจอสถานการณ์ไม่คาดคิด ความรัก คนโสด เดือนนี้มีแนวโน้มจะได้พบคนที่คุณรู้สึกหัวใจเต้นแรง โดยอาจเจอจากการทำงานร่วมกัน หรือจากกิจกรรมที่ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เช่น การทำโครงการอาสา การเข้าร่วมอบรม หรือการเดินทางกับกลุ่มเพื่อน คนคนนี้มักมีบุคลิกมั่นใจ กล้าพูด กล้าทำ และมีเป้าหมายชัดเจน ทำให้คุณรู้สึกว่าคล้ายกันในหลายด้าน ตัวอย่างสถานการณ์เช่น คุณถูกมอบหมายงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่มีความคิดแปลกใหม่ และมีพลังงานบวกสูง ทำให้การทำงานสนุกและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ จนคุณเริ่มอยากใช้เวลานอกงานด้วยกันมากขึ้น อย่างไรก็ตาม อย่ารีบร้อนตัดสินใจว่าความสัมพันธ์นี้จะไปถึงไหนทันที ควรให้เวลาทำความรู้จัก และดูพฤติกรรมในหลายสถานการณ์เพื่อดูว่าอีกฝ่ายจริงจัง หรือเพียงสนุกไปกับช่วงเวลานั้น คนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคู่รักชาวราศีเมษอาจต้องเจอช่วงเวลาที่ต้องปรับตัว เนื่องจากภาระงานและความรับผิดชอบที่มากขึ้น อาจทำให้เวลาที่ใช้ร่วมกันน้อยลง บางคู่จึงเกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อย เช่น การคิดว่าอีกฝ่ายไม่สนใจทั้งที่จริงต่างคนต่างเหนื่อย ตัวอย่างเช่น คุณอาจมีงานเร่งด่วนที่ต้องทำให้เสร็จในสองสัปดาห์ทำให้ไม่มีเวลาไปทานข้าวเย็นกับคู่เหมือนเดิม จนเขารู้สึกว่าถูกละเลย วิธีแก้คือเปิดใจคุยกัน และอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษหลังงานเสร็จเพื่อชดเชย เดือนนี้ยังเหมาะกับการทำสิ่งเล็กๆ ร่วมกันที่สร้างความรู้สึกดี เช่น จัดบ้านใหม่ ปลูกต้นไม้ หรือทำอาหารด้วยกัน การมีกิจกรรมร่วมจะช่วยเติมพลังให้ความรักสดใสขึ้น คำแนะนำประจำเดือนสำหรับราศีเมษ หนึ่ง วางแผนก่อนลงมือทำ แม้คุณจะมีพลังและความกระตือรือร้นสูง แต่เดือนนี้สถานการณ์บางอย่างต้องใช้ความรอบคอบและการคิดหลายมุมก่อนตัดสินใจ สอง รักษาสมดุลชีวิต งานและการเงินอาจดึงพลังไปมาก อย่าลืมดูแลสุขภาพและเวลาส่วนตัว สาม ควบคุมการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ลงทุนได้แต่ต้องคำนวณต้นทุนและผลตอบแทน ไม่ควรซื้อของแพงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ สี่ ใช้การสื่อสารสร้างความเข้าใจในความรัก ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่ การพูดคุยตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาได้ดี ภาพรวม เดือนนี้ของชาวราศีเมษคือการผสมผสานระหว่างความท้าทายและโอกาส ด้านการงานมีแนวโน้มเติบโตอย่างชัดเจน ด้านการเงินมีรายรับเพิ่มขึ้น แต่ต้องควบคุมรายจ่าย ส่วนความรักมีความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นทั้งคนโสดและมีคู่ ถ้าคุณใช้พลังอย่างชาญฉลาด และไม่เร่งรีบเกินไป คุณจะสามารถเปลี่ยนทุกสถานการณ์ให้เป็นบันไดสู่ความสำเร็จได้
ดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของชาวราศีเมษมีทั้งความท้าทายและโอกาสผสมกัน เหมือนเดินอยู่บนเส้นทางที่มีทั้งทางเรียบและทางขรุขระสลับกันไป คุณจะรู้สึกถึงแรงกระตุ้นภายในให้ลงมือทำสิ่งใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนสิ่งที่เคยทำอยู่ให้ดีกว่าเดิม บางเหตุการณ์อาจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่จะกลายเป็นตัวเร่งให้คุณเติบโต และมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ด้านการงาน ในเดือนนี้ เรื่องงานของชาวราศีเมษจะมีจังหวะที่ต้องใช้พลังและความมุ่งมั่นอย่างมาก เหมือนการวิ่งแข่งที่ต้องเร่งฝีเท้าในช่วงสุดท้าย หลายคนอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญที่มีผลต่อความก้าวหน้าในอนาคต เช่น โปรเจกต์ที่ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรืออาจถูกเรียกไปช่วยงานที่อยู่นอกเหนือหน้าที่ปกติ ซึ่งในตอนแรกอาจรู้สึกกดดัน แต่เมื่อผ่านไปจะพบว่ามันช่วยสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือให้คุณได้ ถ้าคุณทำงานในสายที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา การนำเสนอ หรือการติดต่อกับลูกค้า เดือนนี้จะมีโอกาสปิดดีลสำคัญ หรือได้คำตอบที่รอคอยมานาน แต่ต้องระวังการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ควรตรวจสอบข้อมูลทุกครั้งก่อนนำเสนอ สำหรับคนที่กำลังหางานใหม่ เดือนนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีจากหลายช่องทาง บางตำแหน่งอาจไม่ได้อยู่ในแผนที่คุณคิดไว้ แต่กลับเหมาะสมกับคุณในระยะยาว ตัวอย่างเช่น คุณอาจสมัครงานด้านการตลาดไว้ แต่กลับได้ข้อเสนอให้ไปทำงานด้านการวางแผนกลยุทธ์ ซึ่งแม้ว่าจะดูต่างจากที่ตั้งใจ แต่กลับเปิดโอกาสให้คุณพัฒนาทักษะใหม่ๆ ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจได้รับอีเมลจากหัวหน้าที่บอกให้ไปช่วยดูแลโครงการของทีมอื่นชั่วคราว ซึ่งในตอนแรกคุณลังเล เพราะไม่คุ้นเคยกับเนื้องาน แต่เมื่อเริ่มทำ คุณกลับค้นพบว่าสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่ และผลลัพธ์ก็ดีกว่าที่คาด จนทำให้ผู้ใหญ่ในองค์กรเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ทรงตัวพร้อมโอกาสขยับขึ้น รายรับยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องบริหารให้ดี เพราะรายจ่ายบางส่วนจะมาพร้อมกับเรื่องจำเป็นที่เลี่ยงไม่ได้ เช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หรือการลงทุนเพื่ออนาคต ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ต้องใช้การวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ การลงทุนที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี การขยายช่องทางออนไลน์ หรือการพัฒนาบริการใหม่ จะมีโอกาสคืนกำไรในระยะยาว แต่ต้องมีข้อมูลที่แน่นพอ อย่ารีบตัดสินใจ เพราะเห็นเพียงผลตอบแทนที่ดูน่าสนใจในระยะสั้น บางคนอาจมีโอกาสได้เงินก้อนจากการปิดยอดเงินเก่า หรือการขายทรัพย์สินที่ไม่ได้ใช้แล้ว เช่น ของสะสมเก่า รถยนต์มือสอง หรืออุปกรณ์ที่เก็บไว้แต่ไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินแบบตามใจตัวเอง เพราะเดือนนี้มีแนวโน้มว่าจะถูกล่อตาล่อใจด้วยสิ่งของฟุ่มเฟือย เช่น เทคโนโลยีใหม่ เครื่องประดับ หรือการท่องเที่ยวสั้นๆ ที่อยู่นอกแผนการ ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจตั้งใจเก็บเงินก้อนหนึ่งไว้ลงทุน แต่ในระหว่างเดือนกลับพบว่ามีโปรโมชั่นท่องเที่ยวราคาดีมาก จนเกือบตัดสินใจซื้อแพ็กเกจไปทันที หากคุณยั้งใจและกลับมาดูแผนการเงินอย่างจริงจัง คุณจะรู้ว่าการเก็บเงินต่อเพื่อใช้ในโปรเจกต์ใหญ่ปลายปี จะคุ้มค่ากว่าในระยะยาว ด้านความรัก คนโสด เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษที่โสด เป็นช่วงที่เสน่ห์ของคุณจะถูกมองเห็นชัดเจนขึ้นในสายตาคนรอบข้าง การพบเจอคนใหม่ๆ ผ่านการทำงาน การร่วมกิจกรรม หรือแม้กระทั่งการเดินทางสั้นๆ จะมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ คุณอาจได้รู้จักใครบางคนที่มีมุมมองคล้ายๆกัน และคุยกันได้อย่างสบายใจ แต่อย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาศึกษากันให้ดีก่อน เพราะคนที่เข้ามาในเดือนนี้บางรายอาจมีเสน่ห์ดึงดูดในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับมีความแตกต่างด้านเป้าหมายชีวิต ตัวอย่างเช่น คุณอาจชอบความตื่นเต้นและการผจญภัย ในขณะที่อีกฝ่ายชอบความมั่นคงและการอยู่กับที่ ซึ่งถ้าไม่ปรับจูนกันอาจทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ยาก คนมีคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นเวลาที่ต้องใส่ใจการสื่อสารกันเป็นพิเศษ อาจมีบางประเด็นที่คุณและคนรักมองไม่ตรงกัน เช่น เรื่องแผนการใช้เงิน การแบ่งเวลาให้กัน หรือการตัดสินใจในเรื่องครอบครัว ถ้าปล่อยให้ความไม่เข้าใจสะสมอาจกลายเป็นความตึงเครียดได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณใช้โอกาสนี้เปิดใจคุยกันอย่างจริงจัง ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ตัวอย่างเช่น คู่รักที่กำลังถกเถียงกันเรื่องการซื้อบ้าน อาจใช้เวลาในเดือนนี้หาข้อมูลร่วมกัน จนสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สรุปแนวโน้มโดยรวม เดือนนี้ของชาวราศีเมษคือช่วงเวลาที่ต้องใช้ความมุ่งมั่น ความรอบคอบ และการสื่อสารที่ชัดเจน ทั้งในการงาน การเงิน และความรัก คุณจะมีโอกาสก้าวหน้าและแก้ไขปัญหาที่ค้างคามานานได้ หากไม่เร่งรีบ และเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาจะเป็นเหมือนบททดสอบที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และปูทางสู่ความสำเร็จในอนาคต
ดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ ในเดือนนี้ ชาวราศีเมษจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นรอบตัว คล้ายกับว่าชีวิตกำลังพาไปสู่เส้นทางใหม่ที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสที่รอให้คว้า การเคลื่อนไหวของเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงนี้จะไม่ราบรื่นทั้งหมด แต่ทุกความท้าทายที่เข้ามาจะทำให้คุณเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่งานของคุณมีความกดดันสูงขึ้นกว่าปกติโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงาน หรืออยู่ในสายงานที่ต้องใช้การเจรจา คุณอาจเจอสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจรวดเร็ว หรือได้รับมอบหมายได้รับผิดชอบโครงการใหญ่แบบกระทันหัน แม้ในตอนแรกจะรู้สึกหนักใจ แต่หากคุณใช้ความกล้าและทุ่มเทเต็มที่ ผลลัพธ์จะออกมาน่าพอใจ คนที่ทำงานประจำจะพบว่าผู้ใหญ่หรือหัวหน้ามีความคาดหวังสูงขึ้น พวกเขาจะเฝ้าดูว่าคุณรับมือกับปัญหาอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น หากมีลูกค้ารายใหญ่ที่กำหนดเวลาเร่งด่วน คุณอาจถูกขอให้เป็นตัวแทนติดต่อและจัดการทุกอย่าง ซึ่งถ้าทำได้ดี นั่นจะเป็นบันไดก้าวสำคัญ ให้คุณมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งในอนาคต ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นเวลาที่ต้องขยันลงพื้นที่ พูดคุยกับลูกค้า หรือปรับกลยุทธ์การขายให้ตรงกับความต้องการมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเปิดร้านอาหาร อาจต้องคิดเมนูพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ หรือจัดโปรโมชั่นที่ทำให้คนอยากกลับมาซ้ำ แม้เธอเหนื่อย แต่รายได้มีโอกาสขยับขึ้น อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งภายในทีม บางครั้งคำพูดตรงกันไปของคุณ อาจทำให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจผิด คุณใช้วิธีอธิบายด้วยเหตุผล และแสดงให้เห็นว่าคุณตั้งใจทำงานเพื่อผลประโยชน์รวมของทีม ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้เสริมจากงานพิเศษหรือการลงทุน คุณอาจได้รับผลตอบแทนที่รอคอยมานาน เช่น กำไรจากการขายสินค้า หรือเงินปันผลจากหุ้นที่ถือไว้ แม้ไม่ใช่จำนวนมหาศาล แต่ก็ทำให้คุณรู้สึกคลายความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายไปได้ระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องระวังการใช้เงินเกินตัว โดยเฉพาะการซื้อของตามอารมณ์ เช่นเสื้อผ้า กระเป๋า หรือของแต่งบ้านที่ไม่จำเป็น คุณอาจเผลอคิดว่ารางวัลให้ตัวเอง แต่หากทำบ่อยเกินไป จะกระทบเงินเก็บในระยะยาว สำหรับคนที่วางแผนซื้อของชิ้นใหญ่ เช่นรถใหม่ หรือปรับปรุงบ้าน เดือนนี้ควรทำการบ้านให้รอบคอบ เปรียบเทียบราคาและคุณภาพจากหลายแหล่ง เพราะมีโอกาสที่จะได้ของดีในราคาที่คุ้มค่า ยกตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจมีร้านที่จัดโปรโมชั่นลดราคาแบบพิเศษเพียงช่วงสั้นๆ ซึ่งช่วยประหยัดเงินได้มาก นอกจากนี้ยังมีการได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากครอบครัว หรือคนใกล้ชิดในกรณีฉุกเฉิน แต่ไม่ควรใช้ความช่วยเหลือนี้อย่างฟุ่มเฟือย เพราะจะทำให้คุณเสียโอกาสเรียนรู้การจัดการเงินด้วยตนเอง ด้านความรัก คนโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่เสน่ห์ของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ อาจเพราะท่าทีมั่นใจและความกระตือรือร้นในสิ่งที่ทำ ทำให้คนรอบข้างมองว่าคุณน่าสนใจ มีโอกาสที่จะได้พบคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงผ่านกิจกรรมใหม่ๆ หรือการพบปะในวงสังคม ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนชวนไปออกกำลังกาย แล้วได้รู้จักใครบางคนที่เข้ากับคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่างไรก็ตาม ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะแม้บางคนที่เข้ามาทำให้รู้สึกตื่นเต้น แต่ก็อาจไม่ใช่คนที่พร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์ทันที คนมีคู่ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่อนข้างราบรื่น แต่ก็มีบางช่วงที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ หากคุณหรือคู่รักกำลังมีภาระงานหนัก อาจเกิดการเข้าใจผิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น การส่งข้อความสั้นๆ แล้วอีกฝ่ายตีความว่าคุณไม่ใส่ใจ ทั้งที่จริงคุณแค่ยุ่งอยู่ ทางที่ดีคุณใช้เวลาพูดคุยกันแบบเห็นหน้า หรืออย่างน้อยก็โทรศัพท์คุยแทนการพิมพ์ข้อความ เพื่อให้ความรู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้น
นอกจากนี้ คู่รักบางคู่มีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น ซื้อบ้าน ลงทุนธุรกิจ หรือวางแผนท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ภาพรวมและคำแนะนำ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการพิสูจน์ความสามารถของชาวราศีเมษ ทั้งในเรื่องงาน การจัดการเงินและความสัมพันธ์ การที่คุณกล้าลงมือทำและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ การงานแม้จะมีแรงกดดัน แต่ถ้ารักษาสมดุลระหว่างความเด็ดขาดกับการประสานงานที่ดี คุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบตัว การเงินมีแนวโน้มดีขึ้น แต่ควรควบคุมการใช้จ่ายให้ไม่เกินจำเป็น ส่วนความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่ทั้งมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดีขึ้นเช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือ การรู้จักฟังคนรอบข้าง เปิดใจรับมิงวังใหม่ และใช้ความมุ่งมั่นของคุณในทางสร้างสรรค์ คุณจะพบว่าเดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ใหญ่กว่าและดีกว่าในอนาคต